เคี้ยวหิน เอ้าทำอะไร ทำอะไร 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 เอ้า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 ทำอะไรโบเก้ไปไปบิน ไปไปบินให้พี่ เอ้า ไม่ใช่ ให้ไปบิน ไม่ใช่ มา เอ้า ให้ไปบิน ดูดิ มา พอรู้ว่าจะไปบินไม่ค่อยอยากบินแล้วเนี่ยมานี่อะไรนะไปบิน ม้วนตัว ไปเลย ไปเลย โอเคแล้วอะไรแล้วอะไรแล้ว แวะแวะไปไหนแล้ว มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หางดิกดีใจ ไปหนึ่งรอบโอเคแล้ว ไปไหนแล้วอายไม่เห็นน่ะ มาข้างหลังเหรอ โอเคมาเลยลูกมามาเร็ว มาเที่ยวมาเร็วมาลูกมาว้าวว้าวมาเที่ยวมาเที่ยว มาเที่ยวเหรอลูก ลูกมาเที่ยว จะเที่ยวเหรอฮะโอเค โอเคบินไหม ไป บินไหมงง บินไหม บินไหม บินไหมเอ๊ะไปบินไหมมา มาเดี๋ยวเดี๋ยวโบกี้อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะมาแล้วบุ้มอ่ะไปลูกอ่ะไปอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะหลังคามาแล้วโอเคแล้วมามาแล้วโอเคแล้วโอเคมาแล้วแดดไม่ค่อยอยากบินมาแล้วแล้วโอเคแล้วแดดไม่อยากบินแล้วเนี่ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรอันน่ะเอา เอ้า
Life is good to me. Life is good. Yeah, yeah, life is good.